สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะเอพาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่วัดเมงวีค่ะ ซึ่งมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าทามันอายุน Temple นะคะ ซึ่งเป็นราชเทวสถานที่กษัตริย์ ราชวงศ์เมงวีเคยใช้ในการประกอบพิธีกรรมต่างๆ ข้างในจะมีความสวยสดงดงามขนาดไหน เข้าไปชมพร้อมๆกันค่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้นะคะ รายการสำราญกรุงพาคุณผู้ชมมาสำราญไกลถึงเกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซียเลยล่ะค่ะ และในวันนี้นะคะ เอก็พาคุณผู้ชมมาเที่ยวที่วัดเมงวี หรือว่าปุราทามันอายุนนั่นเองค่ะ วัดนี้นะคะเป็นหนึ่งใน6วัดที่สวยที่สุดของบาหลี และก็ยังเป็นวัดหลวงแห่งราชวงศ์เมงวีด้วย และเป็นไฮไลท์อีกหนึ่งอย่างก็คือ วัดนี้เป็นวัดที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ2ของบาหลีอีกด้วยค่ะ วัดทามันอายุนก่อสร้างตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2177 หรือประมาณศตวรรษที่ 17 นะคะ ตั้งอยู่ที่เมืองเมงวี เกาะบาหลี ประเทศอินโดนีเซีย เมืองเมงวีเป็นเมืองที่ครั้งหนึ่งเคยเป็นศูนย์กลางของอาณาจักรเมงวีแห่งบาหลีตะวันตก มีวัดทามันอายุนเป็นศูนย์กลางของเมือง ราชเทวสถานแห่งนี้นะคะ ในอดีตคือพระราชวังของกษัตริย์ราชวงศ์เมงวี และเคยใช้ในการประกอบพิธีกรรมของกษัตริย์ราชวงศ์เมงวีอีกด้วยค่ะรูปแบบของวัดทามันอายุนเป็นการจำลองจักรวาลตามคติความเชื่อของศาสนาฮินดูนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเจดีย์สูงใหญ่ที่สื่อถึงเขาพระสุเมรุอันเป็นศูนย์กลางของจักรวาล หรือว่าจะเป็นสระน้ำที่ล้อมรอบวัดซึ่งเปรียบดังมหาสมุทรสีทันดร บริเวณทางเข้าสู่วัดทามันอายุนนะคะ จะมีประตูวัดที่ตั้งตระหง่านสูงใหญ่ บ่งบอกถึงความรุ่งเรืองในอดีตของราชวงศ์เมงวี กำแพงประตูวัดก่อด้วยหินสูงแกะสลักลวดลายวิจิตรบรรจง หลังคาปูด้วยหญ้าอลังอลัง สิ่งก่อสร้างด้านในนะคะคุณผู้ชมตกแต่งลวดลายงดงามตามแบบฉบับของบาหลี ซึ่งความโดดเด่นอีกอย่างหนึ่งของวัดแห่งนี้นะคะ ก็คืออาคารที่มีหลังคาทรงเจดีย์ซ้อนกันหลายๆชั้น นับรวมกว่า 29 หลังเลยล่ะค่ะ เจดีย์แต่ละหลังนะคะ มีหลายขนาดเพื่อบูชาเทพเจ้าแต่ละองค์ ใช้การเรียงชั้นของหลังคาที่แตกต่างกันไปค่ะ ปัจจุบันวัดทามันอายุนเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้าชมได้ในพื้นที่รอบนอก แต่ไม่สามารถเข้าไปยังภายในเขตวัดได้นะคะ แล้วก็โชคดีมากเลยค่ะคุณผู้ชมวันที่เอ๊ไปนะคะ อากาศค่อนข้างเย็นสบาย มีแดดอ่อนๆทำให้ภาพของวัดสวยๆสนามหญ้าที่เขียวขจี ตัดกับท้องฟ้าสีครามดูสดใสยังบอกไม่ถูกเลยล่ะค่ะ และถึงแม้ว่าจะไม่สามารถเดินเข้าสู่พื้นที่ภายในบริเวณวัดได้นะคะ เพียงแค่การเดินเลาะรอบๆกำแพงวัด ก็สามารถชื่นชมความงดงามของวัดแห่งนี้ได้เต็มอิ่มแล้วล่ะค่ะ คุณผู้ชมคะถ้าพูดถึงประเทศอินโดนีเซียเนี่ยต้องถือว่ามีวัดกว่าร้อยกว่าพันวัดเลย ซึ่งแต่ละวัดแต่ละเทวสถานนะคะ ก็ล้วนแล้วแต่มีความสวยงามที่แตกต่างหลากหลายกันไปนะคะ วันนี้หวังว่าคุณผู้ชมคงจะชื่นชอบกับบรรยากาศที่นำมาฝากกันในวันนี้ค่ะ